สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชัตมาเสศนครับจากบริษัท n n t o r g a n i z e อกับและวันนี้นะครับเรามาอยู่ันที่ท่าเรืออันดามันซีซันทาวเวลนะครับจังหวัดพังงาั่นเองครับวันนี้นะครับเรามาทําการฉีดโฟมนะครับเรือเฟอร์รรี่นะครับเฟอร์รรี่เรือขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่ข้างหลังเรานี่เองครับฉีดโฟมกันความร้อนภายในครับฉีดกุกผนังข้างในครับความหนา2นิ้วนะครับทั้งหมด9ห้องนะครับก็ซึ่งเป็นงานที่ยากมากพอสมควรแล้วก็เป็นงานเรือเฟอร์รี่ลำแรกที่เราได้ทําการฉีดโฟมในวันนี้นะครับ พ่นผนังเพื่อรักษาความเย็นรักษาอุณหภูมินะครับแล้วก็ป้องกันความร้อนจากภายนอกสู่ภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและว,วิธีการทํางานของเราดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างความยากง่ายงานของวันนี้เป็นยังไงบ้างการเก็บงานจะยากขนาดไหนการทํางานของเราจะยากอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปดูขบวนเรือเลยครับตามมาเลยครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันห้องที่เราจะไม่ได้ทำการทำการพ่นผนังนะครับก็จะเป็นช่องนะครับ ก็ลูกค้าจะตีโครงข้าวไว้แบบนี้ครับเราจะทําการป้นจากพื้นผนังข้างในนะครับมา2นิ้วพ้นขึ้นมา2นิ้วแล้วลูกค้าก็จะปิดแผ่นครับเพื่อให้เรียบร้อยแผ่นที่ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นอย่างอย่างผนังนี้ครับที่ที่เห็นกันอยู่ข้างนี้ก็คือแผ่นแผ่นที่จะเอามาปิดนะครับเนี่ยก็จะป้องกันความร้อนป้องกันการรั่วซึมหรือว่าป้องกันน้ําเข้าเรือได้ด้วยครับแล้วก็รักษาอุณหภูมิความเย็นภายในให้คงที่แล้วก็ประหยัดแอร์เรื่องค่าไฟค่าจ่ายต่างๆภายในเรือได้แน่นองครับ ส่วนห้องนี้นะครับเรายังไม่ทําการฉีดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนที่ลูกง้องทาการพ่นแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างฉีดแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับดูวิธีการและขั้นตอนการพ่นกันต่อไปเลยครับเดี๋ยวมาดูกันตรงช่วงที่เรากำลังพ่นกันีีว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันห้องที่เราทําการพ่นเสร็จแล้วครับก็อันนี้ก็คือผนังครับที่เราทําการพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนแรกจะเป็นช่องว่างครับช่องว่างแต่ละช่องนะครับเราก็จะทําการพ่นปิดช่องนี้ทาให้เต็มแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะกูพื้นด้วยไม้เชอาหรือไม้สาหรือแผ่นผนังนั่นเองครับยิงน็อตสกูเข้าไปตามโครงข้าวนี่ครับแล้วก็ปิดเข้าไปอันนี้ก็จะช่วยรักษาความเย็นครับแล้วป้องกันความร้อนจากภายนอกได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ การใช้งานอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะับเกิน20ปีแน่นอนครับเพราะฉีดฉีดครั้งนี้ก็อยู่ได้อีกยาวนานเลยครับ,บเพราะว่าเป็นผนังไม่โดนน้ําไม่โดนความชื้นหรือว่าไม่มีอะไรมากัดก่อนหรือว่ากัดจินได้นะครับ<อ>ก็จะทําให้โฟมอย่างที่เราฉีดในวันนี้จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ก็คือห้องนี้คือที่เราฉีดเสร็จหมดแล้วครับท,ที่เห็นครับก็รอที่จะปิดผนังครับที่เรามาทํางานวันนี้ก็คือมีหมด9ห้องนั่นเองครับ นี่ก็เป็นห้องแรกนะครับที่เราฉีดแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องต่างๆส่วนที่เหลือกันดีกว่าเป็นอย่างไรบ้างครับกับการมาดูงานนะครับพ่นเรือครับพ่นผนังเรือแบบนี้ครับเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่นะครับที่จังหวัดพังงาของเราในวันนี้ครับขั้นตอนและวิธีการต่างๆครับการขนย้ายการขึ้นของบนเรือการพ่นและการปาดนะครับก็ดูได้จากในคลิปได้ทุกขั้นตอนเลยครับในการทํางานของเราครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นนะครับพ่นเรือผนังท้องนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้องเรือประมงนะครับหรือว่าห้องเรือเฟอร์รี่แบบนี้ครับผนังบ้านครับผนังห้องเย็นครับหรือว่าพ่นใต้หลังคากันความร้อนครับหรือว่าพ่นบ้านนะครับพ่นใต้หลังคาบ้านพ่นใต้หลังคาโรงงานครับเพื่อลดอุณภูมิลดความร้อนครับแล้วก็ฉีดใต้พื้นบ้านครับป้องกันอ่าโพงครับไม่ให้มีโพ้งครับหรือว่าไม่ให้น้ําเข้านะครับป้องกันสัตว์เลื้อยคลานต่างๆครับฉีดทุ่นลอยน้าไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ําทุ่นเหล็กโป๊ะเหล็กนะโป๊ะปูนต่างๆครับก็สามารถเรียกใช้ทีมงานพวกเราได้นะครับแล้วก็อย่างนก็ ที่เราขายเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือถังฉีดพรม200ลิตรนะครับเราก็ขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนะครับซึ่งมียอดขายมากกว่า1,000ใบต่อเดือนนั่นเองครับก็ถ้าสนใจนะครับก็สนใจถ้าสนใจแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line หรือว่า TikTok นะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อว่าเวลามาเรามาทํางานนะครับผลงานแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ครับเรือลานี้ครับหรือว่าเรือทรงอื่นๆเรือลาอื่นๆนะครับ หรือว่าห้องเย็นต่างๆนานานหรือว่างานที่แปลกใหม่ที่ยังไม่เคยรับชมนะครับว่ามีการฉีดโพมได้หรอฉีดโพมแบบนี้ได้หรอใช้โพมมาทาอย่างนี้ได้หรอก็จะได้รับชมก่อนใครนั่นเองเพียงกดกระดิ่งกดซับสไครต์ไว้นั่นเองครับส่วนวันนี้ครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศษและทีมงานบริษัท NNT นทีเอแกนไนน์ครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ